งานประเพณีต่างจังหวัด สัมผัสสยอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแมนเคยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน หลังจากที่ผมกับมันเรียนจบพวกเราก็แยกย้ายกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดไม่ได้เจอกันมาหลายปี แต่ผมก็โทรหามันถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างเป็นครั้งคราว พอถึงช่วงที่โซเชียลมีเดียเริ่มเป็นที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย พวกเราเลยได้พูดคุยทักทายกันบ่อยขึ้น ถึงแม้จะอยู่คนละจังหวัดกันก็ตาม จนวันหนึ่ง แมนได้แชร์รูปงานประเพณีในจังหวัดของมัน ที่ชื่อว่างานพ่อใหญ่ เป็นงานประเพณีที่ทางจังหวัดจัดออกมาอย่างยิ่งใหญ่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน มันเลยชวนผมให้ไปเที่ยวงานพ่อใหญ่ที่บ้านมัน โดยบอกว่าให้ผมไปพักอยู่ที่บ้านมันได้เลย ไหนๆก็ไม่ได้เจอกันนานจะได้มีโอกาสไปเที่ยวนั่งดื่มกินกันด้วย ผมเลยตัดสินใจลางานที่บริษัทเป็นเวลาสองวัน โดยลางานวันศุกร์กับวันจันทร์จะได้คร่อมกับวันเสาร์อาทิตย์แล้วได้หยุดยาวๆสี่วัน ผมขับรถออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพราะต้องใช้เวลาเดินทาง ห้าหก ชั่วโมงกว่าจะไปถึงบ้านของไอ้แมนที่ต่างจังหวัด ถึงแม้ว่าจะต้องขับฝ่ารถติดไปเกือบสองชั่วโมงผมก็ดีใจ ที่นานๆทีจะได้ไปเจอเพื่อนเก่า และได้ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวด้วย พอขับรถไปถึง ผมก็เห็นแม่ของแมนกำลังนั่งเหลาตอกอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ผมเดินเข้าไปยกมือไหว้ ซึ่งท่านก็ลูบหัวผมอย่างเอ็นดู ท่านบอกว่า แมนมันบอกกับท่านแล้วว่าผมจะมาเที่ยวท่านเลยดีใจ เพราะนานๆทีจะมีเพื่อนที่มหาวิทยาลัยมาเยี่ยมหาลูกสักครั้งหนึ่ง บ้านของแมนเป็นบ้านไม้สองชั้นยกพื้นสูง ด้านล่างใต้ถุนบ้านเป็นโต๊ะไม้ตัวใหญ่สำหรับกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน ซึ่งแม่ของแมนมักจะมานั่งพักผ่อนอยู่บริเวณนี้ ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องนอนของแต่ละคน แมนมันช่วยผมยกกระเป๋าขึ้นไปไว้ที่ห้องมัน บอกให้ผมแบ่งห้องนอนกับมันได้เลย ในขณะที่ผมกับแมนนั่งคุยกันได้สักพัก
กินรองท้องกันไปก่อนนะลูก เผื่อหิว
แม่ของแมนนำขนุนที่ปอกใส่จานแช่ตู้เย็นเอาไว้มาให้พร้อมกับน้ำขันหนึ่ง ขอบคุณครับแม่ ผมรับจานขนุนกับขันมาวางบนโต๊ะ
แล้วตอนเย็นอยากกินอะไรกัน แม่ว่าจะทำแกงส้มปลาช่อนทอด ผัดผักกระเฉด ไข่ลูกเขย แล้วก็ต้มยำไก่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกับแมนว่าจะไปเดินเที่ยวหาของกินกันในงานพ่อใหญ่ครับ ผมเกรงใจที่แม่แมนจะทำกับข้าวเยอะขนาดนั้น ซึ่งแมนเองมันก็บอกว่าแม่ของมันเวอร์มากแล้วก็หัวเราะ เย็นวันนั้น ผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ของแมนไปงานพ่อใหญ่ เพราะมอเตอร์ไซค์จะหาที่จอดได้ง่ายกว่า งานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการกว่าที่ผมคิดเอาไว้มาก มีการซื้อบัตรเข้าชมงาน ในงานจัดแบบงานวัดมีร้านรวงต่างๆมากมายหลากหลาย ผู้คนเบียดเสียดกันจนแทบจะเดินไม่ได้ ต้องค่อยๆขยับไปทีละนิด บรรยากาศของงานมันชวนให้ผมนึกถึงตอนไปเดินเที่ยวงานวัดตอนสมัยเด็กกับพ่อ พวกเราเดินกันในงานได้สักพัก โทรศัพท์ของแมนก็ดังขึ้น มันคุยโทรศัพท์อยู่สักพักหนึ่งก็ทำหน้าเซ็ง แล้วบอกกับผมว่า หัวหน้าของมันโทรมาบอกว่าที่ออฟฟิศมีปัญหา หัวหน้าจะให้มันเข้าไปที่ทำงานตอนนี้เลย ซึ่งผมบอกกับมันว่าให้ไปเคลียร์งานก่อน เพราะยังไงผมก็ลามาตั้งสี่วัน ยังมีเวลามาเดินเที่ยวด้วยกันอีกมาก วันนี้ผมเดินเล่นคนเดียวในงานไปพลางๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดินจนหนำใจแล้วจะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับ ไอ้แมนมันก็ตกลงบอกขอโทษก่อนที่จะไปจัดการงานที่มีปัญหาของมัน คืนนั้นผมก็เลยเดินเล่นงานพ่อใหญ่เพียงคนเดียว ผมเดินเลือกซื้อของกินไปหลายอย่าง ทั้งปลาหมึกย่างน้ำจิ้มแซ่บหมูย่างทาโกยากิขนมจีนน้ำมะพร้าว และของกินเล่นอีกหลายอย่าง เดินไปกินไปก็เสพบรรยากาศไป จนท้องของผมมีเสียงดังออกมา ครืดคราด ตามมาด้วยอาการมวนท้องแปลกๆคงจะมีของกินบางอย่างที่ทำให้ผมท้องไส้ไม่ดี ผมก็เลยต้องรีบเดินหาห้องน้ำ ห้องน้ำของสถานที่จัดงานอยู่ห่างออกไปเพียงเล็กน้อย แต่มันเต็มไปด้วยผู้คนที่ยืนต่อคิวกันยาวเป็นหางว่าว ผมยืนต่อคิวอยู่ท้ายแถวได้สักพักก็เริ่มรู้สึกว่า ถ้ายังยืนรอต่อไปคงไม่ไหวแน่ เพราะอาการปวดท้องเริ่มตามมาแล้ว แต่ผมนึกขึ้นมาได้ว่า ระหว่างทางที่ผมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของไอ้แมน ก่อนจะมาถึงทางเข้างานพ่อใหญ่ มันมีห้องน้ำสาธารณะอยู่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ในซอยห่างจากริมถนนเข้าไปไม่ถึงร้อยเมตร ถ้าผมเดินไปใช้ห้องน้ำที่นั่นน่าจะดี จะได้ไม่ต้องรอต่อคิวคนยาวขนาดนี้ ผมเดินออกจากงานล้อเลียบไปตามถนนใหญ่ เสียงเปิดเพลงในงานดังกระหึ่มแว่วตามไล่หลังมา พอพ้นเขตงานพ่อใหญ่ ร้านค้าต่างๆมันก็เริ่มบางตาลง พอเดินออกมาได้สักพัก บริเวณข้างทางมันก็มืดลงถนัดตา ซึ่งแม้จะมีไฟทางส่องสว่างอยู่เป็นระยะ แต่บรรยากาศก็วังเวงน่ากลัวชวนขนลุก ผมหันกลับไปมองยังสถานที่จัดงาน ที่ตรงนั้นแสงไฟมันสว่าง มีเสียงดนตรีเสียงผู้คนจอแจและดูมีชีวิตชีวา แต่พอเดินออกมาไม่กี่ร้อยเมตรบรรยากาศกลับดูวังเวงเปล่าเปลี่ยวผิดกันลิบลับ ผมเดินต่อไปยังห้องน้ำสาธารณะที่ห่างออกไป เดินไปจนถึงที่นั่น ในซอยนั้นมืดสนิท แม้แต่แสงไฟทางจากริมถนนก็ส่องเข้ามาไม่ถึง ผมเปิดไฟฉายจากมือถือส่องนำทางไป จนถึงห้องน้ำสาธารณะ มันทั้งเปลี่ยวทั้งมืด พอฉายไฟเข้าไปก็เห็นว่า มันดูเก่าและโทรมกว่าที่ผมคิดเอาไว้มาก เหมือนกับถูกทิ้งร้างเอาไว้ไร้การเหลียวแล มันเป็นห้องน้ำที่ก่อขึ้นจากปูน มีห้องเล็กๆซอยติดกันสี่ห้อง ผมลองกดเปิดสวิตช์เสียงดังปอกแปกอยู่หลายรอบแต่ไฟก็ไม่ติด พอลองเปิดน้ำที่อ่างล้างมือ น้ำก็ยังคงไหลใช้งานได้ปกติ น้ำไหลก็ยังดีแฮะ หลังจากที่บ่นกับตัวเอง ผมก็เลือกห้องที่อยู่ด้านในสุด เพราะมันเป็นห้องที่ดูสะอาดที่สุด ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สามมันเต็มไปด้วยก้นบุหรี่กองเต็มพื้นไปหมด บางห้องก็มีเศษคราบอุจจาระแห้งเกลอะกรังที่ไม่ได้ราดทิ้งเอาไว้ ซึ่งในทุกห้องตรงผนังจะเต็มไปด้วยรอยปากกาที่ขีดเขียนข้อความด่าทอหยาบคายอยู่เต็มไปหมด หลังจากเลือกห้องน้ำได้ผมก็นั่งปลดทุกข์ พลางใช้แสงไฟจากมือถือส่องอ่านดูข้อความบนผนัง ถึงแม้บรรยากาศมันจะดูวังเวงแต่ก็ยังดีกว่าไปปล่อยราดในงาน แถมเสียงเพลงจากงานมันก็ดังแว่วมาถึงตรงนี้ มันเลยทำให้ความกลัวของผมลดลงไปบ้าง จนกระทั่ง แสงไฟจากมือถือผมส่องไปเห็นข้อความข้อความหนึ่ง ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นแค่ข้อความ แต่มันก็ทำเอาผมใจหายว่า ห้องน้ำนี้มีผี มันเป็นข้อความที่ถูกเขียนขึ้นด้วยปากกาลบคำผิด ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่พอคิดอีกทีก็อาจจะเป็นวัยรุ่นมาเขียนเล่นทิ้งเอาไว้เพื่อแกล้งคนก็ได้ ผมรีบทำธุระให้เสร็จ แต่ในขณะที่กำลังจะออกจากห้องน้ำ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องแว่วดังขึ้นมา ซึ่งน่าจะมาจากทางห้องน้ำห้องแรก
แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษนะลูก
ยอมรับว่าในตอนแรกผมใจหายว่า แต่พอได้ยินเสียงของผู้หญิงที่ฟังดูน่าจะอายุราวๆเด็กม.ต้นกำลังพูดจาตัดพ้อด้วยเสียงเหมือนกับจะร้องไห้ เลยทำให้คิดได้ว่าน่าจะเป็นเด็กที่ท้องไม่พร้อมกำลังจะเอาลูกมาทิ้งที่ห้องน้ำเธอคงอาศัยช่วงเวลาที่มีการจัดงานพ่อใหญ่ ใช้ช่วงเวลาที่ผู้คนในเมืองไปเที่ยวงานกันเพื่อจะได้หลบสายตาคนแล้วเอาเด็กมาทิ้ง ผมยังคงได้ยินเสียงพร่ำพรรณนาของเธอดังแว่วมาอีกสักพัก นี่ตอนนั้นเองที่ผมได้ตัดสินใจเปิดประตูห้องน้ำออกไป อยากจะเตือนสติเด็กพวกนี้สักหน่อยว่าเธอกำลังทำสิ่งที่ผิด ทันทีที่ผมเปิดประตูออกไป ผมก็เห็นเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนม.ต้น ตัดผมสั้นถึงติ่งหูกำลังมองดูห่อผ้าที่เธอกอดเอาไว้แนบอก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตา เธอหน้าเหวอ ไม่เห็นว่าผมเดินออกมาจากห้องน้ำท่าทางคงไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ที่นี่ แต่กลับมาเจอผมเข้า นั่นน้องกำลังจะทำอะไรน่ะ ผมถามออกไป
พี่ไม่ต้องมายุ่งหรอก พ่อมันยังไม่สนใจเลย แล้วทำไมหนูจะต้องสนใจด้วย
พอผมถามออกไป เด็กหญิงคนนั้นก็ร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม
หนูไม่ได้อยากทิ้งลูกหนูหรอก แต่พ่อมันไม่รับผิดชอบ มันบอกแต่จะให้หนูทำแท้ง แล้วพี่จะให้หนูทำยังไง
ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาก็ได้ ยุคนี้แล้วลองคุยกับพ่อแม่หรือยัง หรือไม่ก็พวกมูลนิธิก็ได้ แต่อย่าเพิ่งทำแบบนี้เลย ผมพยายามปลอบใจเธอแต่ก็ยอมรับว่าตอนนั้นกำลังสับสนไปหมดจนพูดวกไปวนมา
ไม่ หนูไม่อยากเลี้ยงมัน เห็นหน้าลูกก็พานทำให้หนูนึกถึงหน้ามันอีก หนูไม่อยากเห็นหน้ามัน หนูไม่อยากนึกถึงมันแล้ว
แต่นั่นชีวิตคนหนึ่งคนเลยนะน้อง น้องจะทิ้งลงเหรอ น้องไม่รักลูกเลยเหรอ
แล้วพี่จะเอามันไปเลี้ยงไหมล่ะ มันน่าเกลียดจะตาย ไม่เห็นจะน่ารักเลย
เด็กหญิงคนนั้นเดินอุ้มลูกเข้ามาหาผม ในตอนนั้นเอง ที่ผมได้สังเกตเห็นลูกของเธอที่อยู่ในห่อผ้า สิ่งที่กำลังร้องอูแวอูแวอยู่แนบอกของเด็กผู้หญิงคนนั้น มันยังไม่มีสภาพเป็นตัวคนด้วยซ้ำ เหมือนกับก้อนเนื้อสีแดงๆมีจุดสีดำเป็นลูกตา และมีปุ่มเล็กๆที่น่าจะเป็นแขนขางอกออกมา ก้อนเนื้อก้อนนั้นมันกำลังส่งเสียงร้องออกมาจากห่อผ้า เฮ้ย ผมร้องด้วยความตกใจพร้อมกับถอยกรูดออกมา
ถ้าพี่คิดว่าน่ารักพี่ก็ไปเลี้ยงสิ หนูไม่เอาแล้วหนูไม่อยากได้
เด็กหญิงพยายามยื่นก้อนเนื้อในห่อผ้าให้ผม ดันผมให้ถอยลึกเข้าไปในห้องน้ำเรื่อยๆจนหลังติดผนัง ผมได้ยินเสียงน้ำไหลออกมาจากตัวของเธอ พอผมมองดูก็พบว่า เสียงน้ำนั้นคือเลือดที่ไหลเจิงนองออกมาจากหว่างขาเปรอะลงไปบนกระโปรงราวกับท่อประปาแตก ใบหน้าของเด็กผู้หญิงค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าบวมอืดช้ำเลือดช้ำหนอง ผมกัดฟันรีบวิ่งฝ่าเธอออกมา พยายามวิ่งกลับไปที่งานพ่อใหญ่ที่มีแสงไฟให้เร็วที่สุด ในตอนนั้นทั้งขนขาขนแขนขนคอจนไปถึงขนหัวของผมลุกตั้งชันเย็นวาบไปทั้งตัว ผมได้มารู้ทีหลังว่าห้องน้ำตรงนั้นที่ไม่มีคนเข้าไปใช้ก็เป็นเพราะว่า เคยมีเด็กนักเรียนที่ท้องไม่พร้อมแล้วไปกินยาขับเด็กออกที่นั่น แต่หลังจากที่ขับเด็กในท้องออกมาแล้วเธอก็ตายอยู่ในห้องน้ำตรงนั้น ที่ห้องในสุดห้องที่สี่ที่ผมเข้าไปใช้นั่นเอง ด้วยความที่เธอล็อกประตูไว้ เลยไม่มีใครรู้ว่าเธอตาย กว่าจะมีคนพบศพก็หลังจากที่ศพเริ่มเน่าแล้วมีกลิ่นเหม็นโชยออกมานั่นแหละ สภาพศพของเธอตอนที่กู้ภัยเข้าไปเจอก็อยู่ในสภาพที่บวมอืดแล้ว ห้อยแมนรู้เรื่อง มันก็ขอโทษขอโพยผมเป็นการใหญ่ ที่มันไม่ได้บอกให้ผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่มันก็ให้เหตุผลว่าใครจะไปรู้ว่าผมจะเดินไปใช้ห้องน้ำตรงนั้น ก็ห้องน้ำมันอยู่ห่างจากสถานที่จัดงานตั้งหลายร้อยเมตร หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง